ว้าว วันนี้เรามีของเล่นอะไรมารีวิวกันอีกนะ ตุ้ยแมดทอยจะเอาของอะไรเจ๋งๆมารีวิวกันอีก เราไปเปิดกล่องกันเลยดีกว่ากับของเล่นนำเข้าสุดเจ๋งนะครับผมนี่ แกะกล่องกันเลย สาม สอง หนึ่ง ปั๊บ โอ้โห สุดยอดนี่ เท่มากๆเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ วันนี้ผมตุ้ยแมดทอยครับ เรามีของเล่นเด็ดๆนะครับ มารีวิวกันอีกแล้วนะครับ นี่เป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับหก Channel นะครับ นี่เท่มากๆครับ ลำก็ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ชื่อรุ่นนะฮะ HoneyBee ซี พี สาม นะครับ ย้ำนะครับ HoneyBee ซี พี สาม นะครับ หรือ HoneyBee เวอร์ชันสาม นั่นเองนะครับ ลำนี้นะครับเป็นฮอหก Channel นะครับ ฮอบังคับหก Channel แบต LiPo แล้วก็มอเตอร์ brushless นะครับรีโมทนะครับเป็นก็เป็นหก Channel สองจุดสี่ กิกนะครับ ขึ้นไม่ซ้ำแน่นอนครับเพื่อนๆ ลำนี้นะเหมาะกับใครก็เหมาะกับคนที่กำลังหัดบินใหม่ๆนะครับ แล้วก็บินจากสาม Channel ขึ้นมาเป็นสี่ สี่ก็ขึ้นมาเป็นหกนะครับ หกนี้เราก็บางคนก็อยากไม่อยากได้แพงเกินไปนะครับ เพราะว่าหก Channel ปัจจุบันนี้บางทีราคาเหยียบหมื่นเหยียบหมื่นตลอดเลย แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีนะฮะ HoneyBee ซี พี สาม นะครับ ออกมาขายกันอยู่นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ราคาไม่ถึง ห้าพัน ครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับเพื่อนๆนี่ โอ้โห เท่มากๆครับ อย่าลืมนะ ลำใหญ่ขนาดนี้แล้วเป็นหก Channel รีโมท สองจุดสี่ กิก มอเตอร์ brushless นะครับ ย้ำนะ มอเตอร์ brushless นะครับ แต่ราคาไม่ถึง ห้าพัน นี่ผมว่าเกินคุ้มครับเพื่อนๆ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังหา หาถือว่าหายากนะ ต้องซื้อกับร้านแมดทอยเท่านั้นครับ ถึงยังมีขายนะครับ นี่ HoneyBee ซี พี สาม ครับ รุ่นนี้ก็ดังมากเพราะว่าเป็นของ eSky นะครับ บริษัท eSky นี่ก็แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ดังนะฮะ ที่ผลิตเฮลิคอปเตอร์ระดับโลกกันมามากมายกันเลยทีเดียวนะฮะ มีแฟนๆ มีฐานคนเล่นนะฮะ อยู่ทั่วโลกนะครับ กับแบรนด์นี้ ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆ รีโมทนะครับ เขาสามารถที่จะใช้นะครับ เสียบกับคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เวลาเราหัดบินนะฮะ กับคอมพิวเตอร์ เขาเรียกว่าอะไรใส่ซิมฝึกบินนะฮะใส่ซิมฝึกบินก็เราสามารถใช้บินในคอมได้นะครับ เพื่อฝึกความแข็งแกร่งกันก่อนนะครับ ความชำนาญกันก่อนนะครับ ว่าโอ้โหเราฝีมือเราแข็งแกร่งแล้วเนี่ยเราก็ค่อยมาบินลำจริง หรือเราจะบินลำจริงไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าซิมนี่ก็เขาจะแยกขายออกมาต่างหากนะครับ ก็จะมีสายเสียบนะครับ แถมมากับซิมนะครับ เวลาเราซื้อซิมมานะครับ ก็มาเสียบกับรีโมทของตัวนี้นะฮะเราก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ คุ้มค่ามากๆครับเพื่อนๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ใบพัดนะครับผมใบพัดนี่เขาจะมาเป็นพลาสติกแข็งเลยนะครับ ซึ่งปกติเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นหก channel ประมาณนี้นะครับ บางทีจะเป็นใบพัดไม้นะครับ ซึ่ง น้ำหนักอาจจะมากหน่อย แต่ตัวนี้น้ำหนักถือว่าเบาครับ แล้วก็ค่อนข้างจะ control ได้ง่ายครับ มอเตอร์หลังนะครับ นี่ก็มี sink ระบายความร้อนมาให้ครับทำให้ตัวมอเตอร์นี่ไม่ไม่พังง่ายๆด้วยนะครับ ถือได้ว่าคุ้มค่ามากครับเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะ แบบนี้นะฮะ สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันใกล้ๆเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปชมกันครับ let's go เย้ เอาแล้วนี่เราก็มาเห็นรายละเอียดกันใกล้ๆนะครับเพื่อนๆ สวยงามครับ ผมชอบนะครับ สเกลของเขาคือ เขาดูแบบ เรียบง่ายนะครับ ดูแลง่ายนะฮะ แล้วก็ ไม่ต้องมีอะไรเยอะเกินนะฮะ บางทีมือใหม่เนี่ย เราจะเจอฮอหก Channel ที่ค่อนข้างจะงงครับ ปุ่มเยอะแล้วมันงงฮะ แต่ถ้าแบบนี้นะครับ ดูแลก็ง่าย เวลาเราแกะแบตออกมาก็ง่ายครับ แบต LiPo นะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องใส่แบต LiPo นะครับ แบต LiPo เราก็จะแถมมาให้ในกล่องเลยนะครับ สวยงามมากครับ นี่ให้ดูนะฮะ ตรง pitch นี่เรา pitch หรือว่ามุมใบพัดนะฮะ เราสามารถปรับได้นะครับ จากรีโมทเลยนะครับ ค่อนข้างจะ perfect มากๆครับแบบนี้นะฮะ นี่ให้ดูมอเตอร์ มอเตอร์นะฮะ มี sink ระบายความร้อนด้วยนะครับ sink ระบายความร้อนครับ สวยงามมากครับ ว้าว ย้ำเลยนะ ราคาไม่ถึง ห้าพัน ครับ แต่เพื่อนๆได้ฮอหก Channel ที่ลำใหญ่ขึ้นมานะครับ ปกติ สี่ห้าพัน เราก็ได้แค่ลำจิ๋วนะฮะ แต่ตัวนี้เราได้เป็น ไม่ถึงกับใหญ่มากครับกำลังดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของรีโมทนะครับ รีโมทนะฮะ เป็น e-sky รุ่นใหม่แล้วล่ะ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นเก่ากว่านี้นะครับ เขาก็จะเป็นรีโมท เอฟ เอ็ม นะฮะ เอฟ เอ็ม เราก็อาจจะมีปัญหาเรื่องคลื่นนะครับ คลื่นอาจจะไปรบกวนคนอื่นได้ หรือคลื่นคนอื่นเขาอาจจะมารบกวนเราได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรีโมทนะครับ สองจุดสี่ กิกนะครับ คือเสาก็จะสั้นๆแบบนี้นะครับ ก็สบายเลยครับเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวว่า คลื่นเราจะไปชนกับใคร ไม่ไม่รบกวนใครด้วยนะครับ แล้วก็บอกขีดของแบตเตอรี่ด้วยนะ ตรงนี้นะฮะ ก็จะมีไฟอยู่สี่ขีดนะครับ ไฟใกล้ดับไปเรื่อยๆ ก็แปลว่าแบตเราใกล้หมดนะครับ ตัวนี้มันก็จะทำให้เราค่อนข้างจะ control ง่ายครับ ในเรื่องของระยะเวลาในการบินนะฮะ แล้วก็วางแผนการบินได้ง่ายด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ค่อนข้างจะทำมา ดีมากๆเลยนะฮะ ให้ชมรายละเอียดนะครับ ทั้งหมดนะฮะ สวยครับ ชอบสเกลเขา นี่ดูภายในนะฮะ นะครับนี่ อันนี้นะฮะ นี่ก็เป็นกล่อง receive นะครับ กล่อง receive ต่างๆ servo นะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับ จะมี servo นะครับถึงสองตัวเลยนะครับ ย้ำนะครับ มี servo ถึงสองตัวนะครับ กับรุ่น e-Sky นะฮะ HoneyBee ซี พี สาม ครับ หรือ HoneyBee เวอร์ชันสาม ครับ คือเวอร์ชันหนึ่งกับเวอร์ชันสองนี่เขาดังอยู่แล้วนะครับ พอมาเวอร์ชันสามนี่เขาค่อนข้างจะปรับปรุงนะฮะ จุดด้อยของเวอร์ชันเก่าๆนะครับ อะไรที่บินยากหรือว่าอะไรที่เซตยากนะครับ เวอร์ชันนี้เขาก็ค่อนข้างจะเซตง่ายขึ้นมาอีกค่อนข้างจะเยอะมากครับ มีขายที่แมดทอยที่เดียวนะครับ ตอนนี้นะครับ สวยงามมากครับหก Channel แล้วก็หางหลัง ตัวหางหลังนะครับ เขาจะทำมาเรียบง่ายครับ เพราะว่าถ้าเป็นมือใหม่นะครับ จะกลัวตรงนี้มาก บางทีมันเป็น belt ออกมาเงี้ย ถ้าเราเซตไม่ดีนะครับ ฮอก็จะบินส่ายแล้วครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ หางหลังแบบนี้คือเราไม่ได้ใช้ belt นะครับ เราใช้มอเตอร์นะครับ แยกไปเลยนะครับ ทำให้มือใหม่ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องของตัว belt นะฮะ ใบพัดหลักกับใบพัดรองนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ บิน balance ดีกันไหมอะไรกันไหม ตัวนี้ยังไงก็นิ่งครับ บอกได้เลยนะฮะ ว้าว ก็ถือว่าจบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวนะครับผม HoneyBee ซี พี สาม นะครับ เฮลิคอปเตอร์หก Channel สุดฮิตในยุคนี้กันเลยทีเดียวนะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นสินค้านะครับ สินค้าคุณภาพครับจากร้าน madtoy นะครับ หากเพื่อนๆนะครับอยากได้นะครับเฮลิคอปเตอร์นะครับหก Channel นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ control ง่ายๆ บินง่ายๆ ดูแลง่ายๆ อะไหล่ไม่แพงครับผม แล้วก็ราคาไม่เกิน ห้าพัน นะครับผม สามารถโทรสั่งกับทางร้านแมดทอยได้เลยนะครับ ตามเบอร์นี้เลย นี่ขึ้นหน้าจอแล้ว ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ ดับเบิลยู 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 ดอท madtoy ดอท คอม ย้ำนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท madtoy ดอท คอม ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับ ยังไงวันนี้ตุ้ยแมดทอยและของเล่นนำเข้านะครับ ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไร แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ เย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด กด กด
Un shuka i taka un shaka ta amo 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 un shuka i taka un shaka ta amo.